ครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่เขาใหญ่นะครับ ตอนนี้ผ่านอุทยานมาแล้ว ลองดูว่าที่นี่จะสวยงาม ขนาดไหนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ มาดูกันแล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับ ที่เขาใหญ่ ดูว่า แต่ตอนนี้เนี่ยอากาศต้องบอกว่าฝนตกนะฮะฝนตกแล้วก็ ถนนลื่นด้วยนะครับ ต้องต้องใช้การระมัดระวังด้วยนะครับ เราไปดูกันว่า จะสวยงามขนาดไหนครับ ตามผมไปเลยครับ
นี่คือทางขึ้นเขาใหญ่นะคะ สภาพอากาศตอนนี้คือฝนปล่อยๆค่ะ ไม่รู้ว่า จะมีน้องลิงออกมาหรือเปล่าตามข้างทาง รู้สึกยังไงบ้างคะ การขับรถนี้
มันเป็นการ บอกว่าตื่นเต้นนะไม่เคยกลัวมี สัตว์ป่าด้วยเช่นช้างเช่นอะไรเคยเห็นแต่ใน ข่าวอะไรเงี้ยกลัวน่ากลัวด้วย แต่ต้องลองดูว่าเราจะโชคดีไหมครับ
เขาใหญ่จ๋า someball ต้องรอด
มากนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่นะฮะ บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นมหัศจรรย์ของโลกก็ได้นะครับ ที่ว่า บรรยากาศดีมากแล้วก็สัตว์ป่าก็ยังทำให้เราได้เห็นกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อเลย
สวัสดีค่ะ เช้าวัน อาทิตย์นะคะ
เรามากินที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทาราคาเฟ่ค่ะ
อืม ดูนี่สั่ง หมูน้ำตกมา กับชาปูครับลองกินดูว่าอร่อยขนาดไหนแต่บรรยากาศนี่สวยมากนะ เฮ้ย อืม อืมอืม อร่อย อืม
อร่อยไหมคะ
อืมอ่า
ให้สิบ คะแนนเต็มสิบได้เท่าไหร่คะ
สุดเลย บรรยากาศดีด้วยครับ
นี่คือข้าวหมูน้ำตกนะคะ มันเน้นๆ มันไหมคะ
มันจ้ะ อืม